วันนี้ได้มาเดินหากระเทียมป่าค่ะ และกอนี้ก็เป็นกอที่สวยมากเลยค่ะ ใบก็หนา ดูต้นค่ะ มีอยู่สองเหง้าอยู่ติดๆกันเลย ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้โตอีกหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือกระเทียมป่าที่ไปเก็บมาแล้วอะค่ะ ก็กำลังจะเอามาปลูกที่สวนตัวเอง เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ค่ะ ยังทานไม่ได้ ก็ต้องเอามาปลูกอีกสักพักหนึ่งให้เขาโตอีกหน่อยหนึ่งแล้วค่อยทานค่ะ ดูค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ไม่มีคนกินค่ะที่นี่ พอมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในช่วงนี้ค่ะ จะออกเยอะมากเลยกระเทียมป่า นี่ค่ะ เขาจะชอบเกิดอยู่ตามริมน้ำหรือว่าริมคลองที่เป็นริมธารน้ำธรรมชาตินะคะ ก็จะมีร่ม ถ้าเกิดอยู่ที่ร่มๆหรือว่าใกล้ๆน้ำก็จะกอใหญ่มากค่ะ เป็นเหง้าอย่างใหญ่เลย นี่ค่ะ ขนาดเดินอยู่แถวเดียวนะคะ หรือว่าอยู่ที่เดียว ก็จะอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ กระเทียมป่า อันนี้ก็คืออยู่ท้ายหมู่บ้านหรือว่าอยู่สวนหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เหง้าหนึ่ง นี่ค่ะ เหง้าเบ้อเริ่มเบ้อร่าเลยค่ะพี่น้อง ดีใจมากเลยค่ะ ได้เก็บกระเทียมกินแล้วปีนี้ค่ะ เพราะปกติเห็นแต่รุ่นพี่ๆเขามา เขาบอกว่า ถ้ามาถึงอเมริกาอย่าลืมมาเก็บกระเทียมป่านะ นี่ไง ได้กินแล้วค่ะ แล้วก็ได้เห็นวิธี นี่ค่ะ กระเทียมเป็นเง่าๆค่ะ แต่ตามริมทาง นี่ค่ะ เขียวไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เกิดขึ้นเองค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ แล้วเขาก็จะออกกลิ่นเหมือนกระเทียมโทนนะคะ เขาจะเป็นหัวเดี่ยว และใบเขาก็จะฉุนเหมือนกระเทียมบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นป่ากระเทียมเลยค่ะพี่น้อง เขาจะอยู่กันห่างๆนะคะ เขาจะไม่ได้อยู่กันติดๆกันกระเทียมป่า เขาจะขึ้นเป็นกอเหมือนกอหญ้าค่ะ เราต้องสังเกตให้ดีค่ะ แต่เวลาเขาเกิดเขาก็จะเกิดติดๆกันค่ะ อันนี้กำลังสวยเลยค่ะ ดูสิคะ มีอยู่สามสี่กอค่ะ กอเบ้อเริ่มเบ้อร่าเลยค่ะ ได้หนึ่งกอก็อิ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็อีกกอหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้กับแม่น้ำเหมือนกัน แล้วก็เขียวงามมากเลยค่ะ ดูค่ะ กอเหมือนกอตะไคร้เลยค่ะ เขาจะยาวแล้วก็สูงมาก เพราะเขาได้น้ำค่ะ กระเทียมป่า ต้องหาตามริมน้ำค่ะ จะได้สวยๆ นี่ค่ะ นี่ก็เกิดเป็นแนวเลยค่ะ ตามป่า แต่เขาก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ยังเป็นกระเทียมป่าเพิ่งจะขึ้นมา ยังเล็กๆอยู่เลย ก็น่าจะเป็นประมาณอีกสักเดือนค่ะ น่าจะเก็บกินได้ พอดีแถวนี้ไม่มีคนมาเก็บกินเลยค่ะ